เมื่อไหร่จะมาหาอีกเนี่ย
เฮ้ย
ไม่คิดถึงหนูเหรอ
ไหนคุยกับใครอยู่ ฮะ กูเห็น
ใครอยากได้ใครอยากได้หนูใส่พานทองให้เลยนะคะ
แล้วทำอะไรอยู่
ก็คุยกับพี่นี่ไง
อ๋อ
เมื่อไหร่จะมาหาอีกเนี่ย
อะไรนะ
เมื่อไหร่จะมาหาอีก
เมื่อไหร่จะไปหางานพี่เยอะช่วงนี้พี่ไม่ว่าง
ไม่คิดถึงหนูเหรอ เจอกันแค่รอบเดียวเองนะ
อ่ะ เฮ้ย
ไม่คิดถึงหนูเหรอ
มึงก็บางทีมึงก็เล่นใหญ่ไป <laughs> บางทีมึงก็เล่นใหญ่ไป <laughs> บางทีมึงก็เล่นใหญ่ไป
เอ้าก็ให้เล่นก็เล่นอ่ะ
ไม่เป็นไรเจอมันนอน ชอบไปนอน ชอบนอน นางบอกว่ามันเป็น
นั่งเลย
ไม่
นั่งด้วย
คุยกับเด็กอยู่
เออคุยกับเด็กอยู่ด้วยโอ้คุยกับเด็กอยู่ เอาดีๆคุยกับใครอยู่ อะคุยกับใครนะ คุยกับใครนะ
มันขึ้นจอเล็กได้ค่ะขอแค่เปิดตัวเหมือนตัวอินฟินิตี้
นี่ ไหนคุยกับใครอยู่ อะ
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
นี
ถ้ามันเป๊ะอยู่แล้วนะคะ
่ นี่
คุยผู้เดียวบ่สะใจนะคะยังเมียแปดจังสีนะคะ ผู้ชายกับผู้หญิงทุกวันนี้สิทธิ์เท่าเทียมกันใช่ไหมคะลูกพี่
ครับ
เนาะพี่จอยก็บอกแล้วว่า
ครับ
คือ ผู้ชายถ้าผู้ชาย
ครับ
อะไรนะงง ลืม
เอาดีๆเฮ้ยนี่ ถึงพี่เหรอ่ะ
ถึงเรื่องอะไร
นี่ โอ้ยเจ็บ ถึงพี่เปล่า
ถึงทำไมครับ
เอาดีๆถึงพี่
เราเป็นแค่เฟื่อง
เฮ้ย
ครับ
เอาดีๆถึงพี่
เราเป็นแค่เฟื่อง
เฮ้ยเป็นแฟนได้ปะ
บัว
เอ้ยถึงพี่อ่ะ
บัว
เอ้ยเอ้ยพี่พูดกับสาวเลยโอ้โหเสียงดังเลย
เอียงตรงมาถึงเอียงงง้
โอ ยเอาดีๆอ่า
พี่มีอะไรให้หนูถึงอะ มีดีอะไรให้หนูถึงอะ
พี่มีน้องเขาไหม
โอ้ย ค่าดองเท่าไหร่คะเดี๋ยวหนูสิแต่งให้เลยค่ะ
นี่
หนูมีเงินในบัญชี ตัวห้องแต่งให้เลยค่ะค่าดองเท่าไหร่คะ อันนี้หนูกับพี่จอยพร้อมขายบ้านให้เลยนะคะ
ขายบ้านให้เลยอ่ะ
พี่จอยขายบ้านให้เลยค่ะ
ไม่ค่อย
พี่เนคิดได้แล้วนะ
อ่ะ
เขาไม่เอาขนาดเนี้ย
เอาค่าดองเท่าไหร่เดี๋ยวพี่แต่งให้เลย
เออ
รถคันรถแห่ใช่ไหมพี่จ้างให้เลยชั่วโมงละ30,000พี่ก็จ้างให้
ว้าตลกครับ
เอาจริงไหม
จริงๆจริงๆยินดียินดีถ้าเจอคนดียินดียินดี้
เอ้ย เอ้ยเอายินดีโอ ยินดีด้วยโอ้
ไม่แต่งให้อีหลีแต่งให้ อีหลี ไม่ได้ประชดไม่ได้ประชดถ้าเห็นพี่เนมีความสุขอ่ะ หนูกับพี่จอยก็มีความสุขใช่ไหมแต่ว่าพี่จอยทีนี้พี่จอยห้ามมีแฟนเพราะว่าพี่จอยต้องดูแลพวกเราแต่ถ้าพี่มีพี่ก็มีได้หนูไม่ได้ว่าอะไรเขาแต่ว่า
อ๋อ นี่
ต้องถามหนูก่อนว่าหนูเอาเปล่า
<laughs> ไม่คือเราจะแยกแยะเคยบอกทุกคนแล้วว่า ระหว่างเรื่องงานโฟกัสเรื่องงานของพวกเราคือ ชีวิตของพวกเราจะมีใครก็ช่างก็อย่าไปโฟกัสคือคนเราก็ต้องมีแฟนบ้างอะไรบ้างหนูมีก็ไม่ผิดพี่เนมีก็ไม่ผิดถูกต้องไหม
อ๋อ นี
อันนี้ก็คือไม่ได้หึง
่
ไม่ได้หึงไม่ได้หึงแต่ก็
ไม่ได้หึงใช่ไหมไม่ได้หึง
เออเสียงตัวนะนี่โอ้
พร้อมจะแต่งให้โอ้เอ็นดูพี่ชาย
โอ้ ยดู
พร้อมจะแต่งให้เลยนะคะใครอยากได้
ไม่อยากได้
กูถึงอะ
ใครอยากได้ใครอยากได้หนูใส่พานทองให้เลยนะคะ
ไม่อยากได้
พานทองไม่พอนะคะพร้อมขันหมากค่ะต้นกล้วยต้นอ้อยไม่
นี่
ต้นอ้อยต้นกล้วยอีกนะคะ
เดี๋ยวพี่เราเป็นอะไรนะข้าวแก่
พี่จอยจะเป็นเท่าแก่หนูจะเป็นคนถือพานเงินนะคะถ้าใครอยากได้หนูแต่งใส่พานเงินพานทองให้เลยนะคะ
นี่
เอาจริงๆไม่ได้หึงไม่ได้ประชดด้วย
นี่
หนูเอาอีหลีค่ะทุกคน
ใครบอกว่าเละพูดตอนไหน
ท่านผู้ใดสิเอา
นี
ก็
่
หนูมันเป๊ะอยู่แล้วค่ะ
ถามว่ากินอีกไหม บอกว่าตั้งไว้น้องจะกินเมื่อกี้ เออแต่หมายถึงว่าหมูชิ้นเดียวเนี่ย